อ้าว คุณนำคะ อยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ ลงมือทำเองได้เลยนะคะ
เอ่อผมว่าอย่าเสี่ยงเลยดีกว่านะครับเท่าที่รู้มาเนี่ยรายนี้ ต้มบะหมี่ยังไม่อร่อยเลย
ก็อย่างที่คุณนาสิทธิ์ว่าล่ะค่ะ ฉันทำอาหารไม่เก่ง มีดีแต่กินง่าย อะไรก็กินได้ทั้งนั้น
สงสัยจะหิวข้าวนะครับ
คุณคนุษ มาทำอะไรตรงนี้เหรอคะ
มารับลมนะครับ มาต่างจังหวัดทั้งที ผมอยากอยู่กับธรรมชาติมากกว่า
ลืมไปว่าคุณชอบต้นไม้ เออใช่ แล้วคุณมาทำงานแบบนี้ ร้านต้นไม้ใครดูแลล่ะคะ
คุณแม่นะครับ เดิมทีผมตั้งใจจะเปิดร้านต้นไม้นี้เอาไว้ให้คุณแม่เขา ได้ทำอะไรแก้เหงาหลังเกษียณอยู่แล้วครับ
ฮะ คุณป้าอายุหกสิบแล้วเหรอคะ ไม่อยากจะเชื่อ
ยังไม่ถึงหรอกครับ แต่ผมอยากให้คุณแม่ได้พักแล้ว ให้แกได้สบายซะบ้าง ตั้งแต่คุณพ่อเสียไป คุณแม่ก็ทำงานหนักเพื่อเราสองคนพี่น้องมาโดยตลอด แต่ตอนนี้เราสองคนพี่น้องก็มีงานที่มั่นคงแล้ว ก็เลย อยากให้แกสบายซะบ้างนะครับ
ลำ คุณพนุครับ ตอนนี้อาหารเสร็จแล้วนะครับ ผมว่าเรารีบกินแล้วจะได้รีบกลับกรุงเทพดีกว่าไหมครับ
ครับ
นี่ โทษทีนะตอนนี้เวลาทำงานถ้าอยากจะคุยกันหนุ่งกันหนิงกันขนาดนั้นฉันคิดว่ารอกลับกรุงเทพก่อนดีกว่าไหม
ฉันเพิ่งรู้นะคะ ว่าการคุยเรื่องทั่วๆไปเขาเรียกว่าคุยกันหนุ่งกันหนิง แล้วที่ผัดกันชิมอาหาร ก็คงเป็นงานเป็นการนะสิคะ
นี่เธอประชดฉันกับคุณนิกงั้นเหรอ
ตอนนี้เป็นเวลางาน ฉันไม่กล้าทำแบบนั้นกับผู้บริหารหรอกค่ะ
โอเค มันเป็นสิทธิ์ของเธอนะ ฉันก็แค่เตือน ถ้าไม่ฟังก็ตามใจ
ที่ตัวเองทำไม่เห็นพูดเลย
BugabooInter